สวัสดีค่ะ ยายก๊อก Channel นะคะ วันนี้ยายก๊อก Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายก๊อก Channel นะคะ ยายก๊อกจะมาทำอะไรคะวันนี้ยายก๊อกจะมาเก็บผักชะพูค่ะ ผักอีเลิศค่ะผักอีเลิศงามงามจ้ะ มาเห็นผักอีเลิศแล้วค่ะ งามขนาดเลย นี่แหละยายก๊อก Channel จะมาเก็บ ผักอีเลิศนะคะ ไปกินกับอะไรก็ได้นะคะ ถ้าชอบนะ ยายก็ชอบกินนะผักอีเลิศเนี่ยเอาไปห่อ กับนู่นนั่นนี่อร่อยมาก ปลาสมุนไพร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยายก็เก็บกินห่อได้ทุกอย่าง แมลงแมงจีนายแมง ดักแด้อะไรนี้ยายก๊อกก็จะห่อได้หมดเลยนะ เอาผักอันนี้ห่อแล้วก็จะกินอร่อยมาก นะคะเดี๋ยวยายก๊อกจะ พาเก็บนะคะ มาเก็บผักกันนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เก็บผักกันนะคะ ยายก๊อกจะเก็บเอาแต่ใบมันนะคะ ใบมันแล้วก็ไปล้างนะคะ ไปล้างแล้วก็ เอาไปไว้ห่อดีมากมันไม่ใหญ่มาก ถ้ามันใหญ่มากก็น่ากลัวนะคะ ถ้าใบแบบนี้พอดีกินค่ะ ใบเล็กๆแบบนี้ มันไม่ใหญ่มากเหมือนแบบว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ เนี่ย ถ้าใบใหญ่มากก็แบบเราก็กลัวว่าจะใส่ปุ๋ยเยอะนะ แต่อันนี้มันแบบธรรมชาติมากเลยค่ะ ก็ปลูกธรรมชาตินะ ปลูกไว้แล้วมันก็ขึ้นแบบไม่ต้องดูแลอะไรมาก แค่รดน้ำบ้างอะไรบ้างนี้ ปุ๋ยนะ ปุ๋ยก็ ยายก็คิดว่า ปุ๋ยที่ใช้เนี่ย ปุ๋ยที่พืชเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยน่าจะเป็นพวกใบไม้ใบไม้นะคะ เนี่ย นะน่าจะเป็นพวกใบไม้นะ เนี่ย น่าจะเป็นพวกใบไม้ที่หล่นเป็นปุ๋ย พอมันโดนน้ำโดนฝนก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ เก็บผักพี่น้องมาเก็บผักเด้อ ผักชะพูนะจ๊ะผักชะพูผักอีเลิศบ้านเฮานะจ๊ะ งามขนาดเลย ทุกคนคงสงสัยเนาะว่ายายก๊อก มาเก็บที่ไหนสวนยายก๊อกหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเนาะ ยายก๊อกมาเก็บ สวนยายก๊อกบ่เพราะว่าบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นสวนยายก๊อกเด้อ มันเป็นอันนั้นจ้ะสิเว้าให้ฟัง มันเป็น มหาลัย <laughs> มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์ค่ะ จ้ะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ เขาปลูกไว้ข้างทางนะ สวยดี ยายหาถุงใส่ก่อนนะ หาถุงใส่ก่อนนะ ใส่ถุงก่อนนะ เอาถุงมาด้วย <laughs> ผักมันแบบว่าพอดีกินอ่ะ มันไม่สวยมากเนาะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไง ถ้ามันสวยมากเขียวมากใบใหญ่มากๆก็ กินก็ยังไงล่ะ กินก็กลัวเนาะ อันเนี้ยถ้าเขาไปกินกับไอ้นั่นน่ะอร่อยมากเลย เอาไปห่ออะไรนะ เมี่ยงคำ เมี่ยงคำ มันอยู่ใกล้ทาง ถนนเอ็นนี่นะคะ ถนนจักรยาน เขาให้นักศึกษา ปั่นจักรยานอยู่ข้างๆ แล้วเอากลับไปแล้วก็เอาไปล้างเนาะ ไปล้าง แช่ไว้สักนานๆหน่อย เพื่อไอ้นั่น ฆ่าเชื้อเนาะ เรากลับไปก็ไปล้างน้ำดีๆนะ เนี่ย ใบไม่ใหญ่มาก โอเค มัน ไม่น่ากลัว เราซื้อที่ตลาดอ่ะ มันจะใบใหญ่มาก แล้วก็แบบ เหมือนเขาใส่ปุ๋ยอ่ะ ใส่ปุ๋ยเร่งใบอ่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ย คือปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ปุ๋ยธรรมชาติที่ เป็นพวกใบไม้ใบหญ้าที่มันหล่นลงพื้นแล้วมันก็เปื่อยนะ เป็นปุ๋ยนะ เนี่ยค่ะ เยอะมาก เป็นป่าเลยค่ะ ยายมาเห็นแล้วยายจะเก็บไปไว้กินที่กรุงเทพด้วย ยายชอบกิน เอาไปห่อนู่น ห่อเมี่ยง ห่อ ส้มตำก็ได้นะ แต่ใครชอบนะ ยายจะชอบไปห่อพวก แมลงอะไรอย่างเงี้ย พวก เมี่ยงเขาเรียกเมี่ยงอะเนาะ เอาหลายๆอย่างมาห่อรวมกัน อะไรที่เราชอบอะ ที่เราชอบกินอะ เอาหลายๆอย่างมาห่อแล้วก็ กิน ผัก ผักธรรมชาติ ผักไม่ได้ปลูกแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ได้อันนั้นนะคะ สวยมากเลย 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 แต่ยายจะเอาเยอะๆเลยวันนี้ แต่ คลิปนี้คง มันจะยาวไปไหมคะ เดี๋ยวดูยายเก็บผักนะ เดี๋ยวเก็บผักดูก็ได้ ยายเก็บผัก เอาเยอะๆเลย ขอเขาแล้วค่ะ เมื่อกี้ขอแล้ว ขอเก็บได้ เก็บได้ เยอะมาก ไม่มีใครกิน บางคนก็อาจจะกินไม่เป็นนะคะ ใบชะพู หอม หอมมากเลย บางคนอาจจะว่าเหม็นก็ได้ ถ้าใครไม่ชอบกิน จะว่าเหม็น กินกับไอ้นั้นอร่อยมากเลยค่ะ แหนมคุกนะคะ แหนมคุก แหนมคุกอร่อยมาก ผักอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าแหนมคุกอะ ต้องมีนะคะ ผักอีเลิศนี่นะ ใบชะพลูเนี่ยต้องมีนะคะ ยายนี่เวลาจะไปซื้อแหนมคุกนี่ต้อง ขอเพิ่มเลยนะคะ ขอใบชะพลูเพิ่มหน่อยอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ให้นะ บางทีเขาก็ไม่ให้นะ เพราะว่าเขา เตรียมมาน้อยอะไรนี้เขาก็ไม่ให้เพิ่มนะ เราก็ชอบ เยอะชอบของไงเพราะเราชอบกิน มีเสียงรถด้วยนะ นี่คือสถานที่นี้คือ มหาลัย ธรรมศาสตร์นะคะ ศูนย์รังสิตนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยว ยายจะเก็บต่อมันจะยาวไปนะคะ ผักชะพูหรือผัก อีเลิศนะคะ ใบอีเลิศบ้าน ภาษาภูไทยก็ผักอีเลิศจ้ะ ถ้าใช้ภาษากลางก็ใบชะพลูใบชะพลู กินกับเมี่ยงปลาเนี่ยอร่อยมากเลยนะ เมี่ยงปลานิลเนี่ยนะปลานิลทอดแล้วก็ใส่สมุนไพรใส่ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเนี่ยโอ้อร่อยห่อใส่ถั่วลิสงเนี่ย ใส่พริกเงี้ยอร่อยมากเลย คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายก๊อก Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ love love ค่ะ love love ค่ะ โอ้ย